ก็สร้างปราสาทเพราะว่าเป็นเหมือนอวัยวะผู้ชาย โลกนี้มีผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
มันก็สร้างโลกได้เพราะผู้ชายกับผู้หญิงมหัศจรรย์มาก
อื
แล้วปราสาทนี้เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไป
ม
เอาผ้านาลายคืนมาน่ะ มันเป็นเพลงอ่า
อ๋อ โอเคครับ
ไมเคิลแจ็คสาวพรหมจรรย์ สาวพรหมจรรย์จริงๆจะต้องโดนขีบปลายอวัยวะเพศ เห็นไหม นั่นแหละ เขาจะต้องเอาสาวพรหมจรรย์จริงๆ
อืม
อ่ะแล้วก็จะมีพราหมณ์มาขีบปลายอวัยวะเพศอ่าถ้าภาษาอีสานว่าขีบนอนนั่นแหละนั่นแหละ
ครับอ๋อตรงนี้
ตรงนั้นอ่า
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับพาทุกท่านมาที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเป็นปราสาทที่บอกได้เลยว่าอลังการ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่โด่งดังในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้มีอะไรให้เราดูบ้าง จะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูนะครับ let's go โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราเดินออกมาจากด้านหน้านะครับ มาอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ด้านหลังกันนะครับ อาจจะสั่นไปนิดนึงนะครับ นี่ครับไปแล้ว เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สมัยก่อนไม่รู้ว่าเขาใช้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าตรงนี้เข้ามาก็จะเป็น สถานที่โล่งๆนะครับ เราจะเลี้ยวขวา นี่ครับ วันนี้เป็นวันที่ มีพิธีการบวงสรวงนะครับ ในเรื่องของ การบวงสรวง ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ นี่ นี่ครับเมื่อเดินเข้ามาปั๊บนะครับ ข้างในนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ลานกว้างนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปราสาท อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ มีช่องทางที่จะ ทะลุออกมาหาอีกปราสาทอีกตัวหนึ่งคือทางออกด้านหลังนั่นเองนะครับ ส่วนลักษณะของปราสาทนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าปราสาทขอมนะครับ ที่ทุกท่านก็อาจจะรู้นะครับว่า ปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยนะครับ เป็น เขาเรียกว่า ตั้งอยู่ นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ก็จะ เยื้องๆไปทางของ ขอมของเขมรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายทำ นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับในปราสาทหินตรงนี้นะครับ ลักษณะของปราสาทนะครับ ก็ ทำด้วยหินศิลาแลงนะครับทำด้วยหินศิลาแลง นี่ครับ เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับ ในเรื่องของ ข้อมูลของตัว ปราสาทเขาพนมรุ้ง แต่ว่าวันนี้เราพาทุกท่านมาดูแบบคร่าวๆนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นปล่องที่เอาไว้ดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เป็นปราสาทแล้วก็เป็นประตูที่ทางออกที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อบริเวณเดินกว้างเดินอ้อมของปราสาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวนะคะก็ต้องมันข้างในมีขี้
สามสี่หนึ่งก็จะสามสี่หาหก
อ๋อ
สามสี่หาที่ตรง
เหม็น
นอกนั้นก็ไม่ตรง มันจะมีตรงแค่เขากำหนด
อืม
แต่เวลาตกตรงก็เดือนมิถุนา
เราต้องรอดูพระอาทิตย์ตกไหมครับ
ไม่ไม่มีวันที่สามสี่ห้าวันนี้
อ๋ออืม
ปีหนึ่งจะมีแค่สี่ห้าวัน
มาวันนี้วันนี้ไม่จะมีเดือนนี้จะไม่มีตกมีขึ้นตรง แต่ถ้าตกตรงก็นู่นเดือนมิถุนา
อืม อ๋อ แปลว่าก็คือหมายถึงว่ามันจะเป็นวันของมันอยู่
กันยา ไม่ได้ขึ้นตก พร้อมกันเดือนเดียวกันไม่
อ๋อผมนึกว่าตกทุกวัน
ตกตรงนี้ขึ้นมาสามสี่ห้าในช่องประตูเนี่ยขึ้น แต่ว่าไม่ตรงเวลาตกไม่ตรง
อ๋อ โอเคครับ นี่คือข้อมูลของคุณนายบัวนะครับ ท่าน อยู่ที่ ตำบลกระสังนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ไอ้ไอ้ตัว
เป็นไม่แจกขี้ค้างคาว
ไอ้พื้นที่ตรงนี้เป็น อ่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อ่า อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ตำบลเจริญสุข
ข้างในก็จะมีอับๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม มีอับๆนิดนึง เพราะว่าใน ข้างในเนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของ เอ่อมืดแล้วก็มีค้างคาวค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีกลิ่นขี้ค้างคาวนะครับ อันนี้หลุมอะไรอะ นี่ครับ ก็น่าจะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประมาณว่าทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหล นะครับ โอเคนะครับ ส่วนในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแท่งศิวลึงนะครับ ของพ่อศิวะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าพิธีบวงสรวงนะครับ หรือว่าพิธี อะไรสักอย่างนะครับ ที่ต้องใช้ในส่วนของ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้ไป โอเคครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรครับ ในส่วนของด้านบนก็เป็นปราสาทหินธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร อ่าส่วนมากก็ <laughs> กลิ่นค้างคาวแรงมากนะครับ อ่ะโอเค
ตรงนั้นน่ะเหม็นแรงมาก
อ่ะตรงนี้เขาห้ามเข้านะครับท่านผู้ชมก็คือพูดง่ายๆว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราจะเข้าต้องเข้าด้านข้างนะครับแต่ห้ามขึ้นฝั่งนี้นะครับหรือว่าห้ามลงฝั่งนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของ อ่า พาหนะของพระศิวะเอ่อพ่อศิวะนะครับก็คือวัว นะครับซึ่งเป็นสัตว์ในศาสนาพราหมณ์นะครับของ พ่อศิวะนะครับ นี่ครับประตูตรงนี้ก็ถ้าเป็นถ้าท่านผู้ชม สังเกตนะครับประตูด้านหน้านะครับแล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยจะ ตรงกันนะครับ ออกมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปราสาทอีก ปราสาทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปราสาทตัวเล็กนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ รอบๆนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอุมามหา มเหสวนนะครับ นี่ครับตรงนี้ เป็นภาพ สลักที่หน้าบันได ล่างชื่ออุมามหามเหสวนคือภาพ พระศิวะประทับนั่งเหนือคน นะครับโอบกอดพระอุมา นะครับ ไหน
ทั้งจิตใบ
ตรงนี้เปล่า เนี่ยครับก็คือพูดง่ายว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากแล้วก็บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ไม่แดดบรรยากาศพอดีเลยนะฮะ โอเค
ผมเพชรผมเด็กชายเพชรนากินกิจลั่นทม
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาไหนครับลูก
พามาที่
ปราสาทอะไร
ปราสาทโบราณครับ
ปราสาทเขาพนมรุ้งอืม
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เลย
อ่าปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยไฟสว่างเลย
ตรงนี้ก็คือ บรรณาลัยนะครับ
ตรงนี้น่าจะเหม็น
น่าจะเป็นในส่วนของเดี๋ยวนะผมขอไปดูก่อน
ตรงนี้น่าจะกลิ่นแรงกว่านั้นแน่ๆเลยนะ
อาคารนี้มีแผนสี แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างโดยศิลาแลงเรียกว่าบรรณาลัยคือห้องสมุดที่เก็บคัมภีร์หรือหนังสือทาง สำคัญทางศาสนาอ๋อตรงนี้จะเป็นห้อง
ถ้าเข้าผู้ชมข้างในมีค้างคาวค่รับ
เอ อ เขาจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นห้องสมุดหรือว่าห้องคัมภีร์ที่เอาไว้ใช้อ่านหรือว่าใช้เก็บนะครับในเรื่องของ
เรื่องนี้ดีกว่า
อ่าหนังสือต่างๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ในปัจจุบันเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องสมุดนะครับ โอเค
ป๊าเข้าไปดูค้างคาวสิ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อ
ไอ้เจ้าค้างคาวมันเยี่ยมแล้ว
ว่า หินศิลาแรง
ค้างคาวของแท้เลย
และสังเกตมีรูมั้ยรูทุกอันเลย
นี่ วิวนี้สวยมากเลยอ่ะ
มี เลื่อยเหมือนก็จะมีว่าใส่เชือกใส่ร้อยอะไรมาไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็เราเราก็คนโบราณเขาไม่มีเครื่องจักรไม่มีปั้นจั่นนะแต่เขาสร้างได้ยังไงมันก็งงเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องทุ่นแรงเหมือนเราสมัยนี้
อ่ะโอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับ ก็คือวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูแบบ
มันน่าทึ่งนะคะ แล้วหินขึ้นไปข้างบนสูงๆนะขึ้นไปได้ไง
คร่าวๆนะครับก็คือไม่ได้มาเจาะลึกในเรื่องของ
แต่ว่าไม่มีปั้นจั่นไม่มีตัว
ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ
ที่ ทันสมัยเหมือนเรา
ซึ่งเป็น
ต้องคนล้วนๆอ่ะ
จุดที่บอกได้เลยว่า ใครที่มาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ต้องมาที่สถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่าเป็น
นั่นน่ะศิวลึงอ่ะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าแผ่นดินขอมที่พระเจ้าชัยวรมันที่สิบ
อืม
ที่เจ็ดเป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วก็ศิวลึงเป็นตัวแทนของของโลกเลยนะ
ครับ
อ่ะเพราะตัวสร้างโลกก็สร้างปราสาทเพราะว่าเป็นเหมือนอวัยวะผู้ชาย โลกนี้มีผู้หญิงกับผู้ชายมันก็สร้างโลกได้เพราะผู้ชายกับผู้หญิงมหัศจรรย์มากแล้วปราสาทนี้สร้างด้วยแรงแรงของคนโบราณล้วนๆเลยความศรัทธาพระเจ้าชัยวรมันที่หกที่ไม่ได้สร้างคนเดียวนะที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกว่าจะเสร็จเป็นเจ็ดแปดคนเลยนะอ่ะมันก็ก่อสร้างไม่ได้คนเดียวจบนะปราสาทพนมรุ้งอ่า
อืม อ๋อ
สมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่สี่ที่ห้าหกเจ็ดอ่า แล้วก็เนี่ย
อืม
นารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ย มันไปแสดงอยู่ชิคาโกตั้งเป็นหลายปีเขาลักไปไม่รู้ใครนะแต่ ประเทศไทยรัฐบาลทำเรื่องออกมาต่อสู้กับรัฐบาลอเมริกาจนเป็นสิบปีถึงได้นารายณ์คืนมา
อื
อ่า
ม
บอกเอาไมเคิลแจ็คสันคืนไปเอาผ้านารายณ์คืนมาน่ะมันเป็นเพลงอ่า
อ๋อโอเคครับ
ไมเคิลแจ็คสันคืนไปอ่าสมัยนะเอาผ้านารายณ์คืนมานั่นแหละ
อืม อืม
มันก็จะคือแต่ก่อนมันไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะมันก็ปลักหักพังตั้งอยู่ข้างล่างมั่งแต่กรมศิลปากรเข้ามาเข้ามาบูรณะใหม่
อืม
ไอหินที่แดงๆไม่มีรูนี่หินใหม่นะ
ครับ
หินเก่าอยู่นี่เพราะว่าต้องบางอันก็ต้องทำใหม่ขึ้นไป
อ๋อ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นมีรูมีรูนี่คือเป็นของเก่า
ใช่แต่มีไอแดงๆไม่มีรูนี่หินใหม่ก็จะมีอ่าแล้วก็เนี่ย
ภาพนั้นเหมือนจะเคยเห็น
พิธีที่ทำที่ทำน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะก็ประมาณว่าน้ำน่ะคนจะไปรอรับน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้นวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเดือนอ่าประมาณนี้แหละเนี่ยวันมาฆะวันอะไรพระเจ้าแผ่นดินขอมท่านก็จะมาทำพิธี
อืม ครับ
แล้วห้องแต่งตัวอยู่ข้างล่าง อันเนี้ย
อืม
ไอเนี้ยพิธีทำเสาพรหมจรรย์ เสาพรหมจรรย์จริงๆจะต้องโดนขีบปลายอวัยวะเพศ เห็นไหม นั่นแหละ เขาจะต้องเอาสาวพรหมจรรย์จริงๆ
อืม
อ่ะแล้วก็จะมีพราหมณ์มาขีบปลายอวัยวะเพศอ่าถ้าภาษาอีสานว่าขีบนอนนั่นแหละนั่นแหละ
ครับอ๋อตรงนี้
ตรงนั้นอ่า อ่ะมันเป็นอ่าพิธีของพราหมณ์
ครับ
จะต้องบูชาด้วย การขีบปลายของสาวพรหมจรรย์อวัยวะอ่ะมันจะเป็นพิธีที่ขอมสมัยพระเจ้าชัยวรมันเขาทำกันชื่อเขาเรียกว่าพิธีขอมพิธีของพราหมณ์พราหมณ์
อื ม ครับ
นั่นแหละ ก็จะมีเล่ามาคือเล่ามาไม่ใช่เล่าแบบไม่ไม่มีเรื่องนะไอ้ไกลเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ประวัติทางกรมศิลปากรเขาเล่าให้ฟัง
อืม อ๋อ ครับครับ
แต่ก่อนมันไม่ได้อย่างนี้หินหล่นลงเต็มพอมาบูรณะก็ค่อยๆโอ้บูรณะหลายปี
อืม แล้วตรงตรงนี้ไปไหนครับ
ฮะ
ตรงนี้ไปไหน
เออตรงนี้ก็เป็นระเบียงออกไปทางอ่าบ่อบัวนี่หน้าปราสาท
อ๋อ ตรงนี้หน้าปราสาท
นี่เรานี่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 กำแพงข้างทางระเบียงปราสาทนี่ข้างหน้าปราสาท
ครับ
นี่เราเดินไปเนี่ยหน้าปราสาทอยู่ตรงนี้
อืม อ่ะ โอเคนะครับ นี่ก็คือ
เราเข้าข้างหลังไงเนี่ยเราจะออกหน้าปราสาท
อ่า ประวัตินะครับคร่าวๆนะครับ ของตัว อ่า ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับซึ่ง
ผมมาขอแป๊บนึงนะ มันเหม็น
อ่า หลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะได้รับข้อมูลนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ แต่วันนี้เราก็ได้รับข้อมูลจากคุณนายบัวนะครับ
วันที่หนึ่งกับวันที่สามสี่ห้าหรือจะลอดช่องนี้ทะลุช่องหลังเปิดแล้วเราไปยืนดูอยู่ทางโน้น
อ่า
มันจะเป็นปรากฏการณ์ของคำนวณของโหราศาสตร์ของสมัยนั้นเขาทำ
ทุกปีไหมคะเพราะว่า
ทุกปี
อ่าหรือว่าเป็นแบบเรื่องเรื่อง
ก็จะจะก็จะเป็นทุกปีเขาจะดูของคำนวณการที่ว่าเคยเห็น อันนี้สระบัว แล้วก็นี่มันมีรูปบัว
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยดูดีๆบัวแปดเหลี่ยมมาดูเนี่ย เนี่ยเขาจะทำพิธีเนี่ยเหมือนกับว่าบูชาเทพลงมานี่บัวแปดเหลี่ยมจะอยู่ตรง
อืม อ๋อ
นี่คือ อันนี้คือหน้าทางเข้าปราสาท
ครับ
ไอ้นั่นไอ้นั่นกำแพงระเบียงปราสาท
แปดเหลี่ยมหายไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้ปราสาทที่ที่ข้างนอกหน้ามุก
ครับ
ทางที่เรามานั่นข้างหลังเราเดินทะลุหลังมา
อ๋อ
ไอ้อันนี้เขาเรียกระเบียงนาคราช ไอ้สระบัวเนี่ยเขาก็เอาไว้เวลาทำน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาก็ใช้น้ำน้ำเนี่ยไปทำพิธีที่จะเทลงมา อันนี้บ่อนี้โบราณจริงๆนะ โบราณจริงๆ ดั้งเดิม ก็มีปลา เนี่ยมันเป็นบ่อโบราณจริงๆ เราทำให้สวยเราไปยืนถ่ายตรงนู้นเราจะได้ปราสาททั้งหมดเลย
อืม อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการ Pk พาเที่ยวนะครับ พาทุกท่านมาดูนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียงดังมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาไมค์มานะครับ
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยไม่เคยเห็นนะครับดวงจันทร์
ก็ต้องขออภัย
ผ่านกล้องโทรทัศน์นะครับก็อาจจะเคยเห็นเฉพาะในภาพ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เขามีพิธีบวงสรวงนะครับปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับก็เลยทำให้มีคนเยอะแล้วก็มี
นะครับซึ่งอาจจะมีความสวยงามอาจจะเกิดจากการตกแต่งให้สวยงาม นะครับ ตอนนี้เราลองมาดูตัวเป็นๆของเขาดูนะครับว่า
เสียงดนตรีนะครับให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมอยู่ณตอนนี้นะครับก็
หน้าตาของดวงจันทร์นั้นจะเป็นอย่างไร
ขอนำมาทุกท่านมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้ยังยังไม่ไม่เต็มดวงนะครับ
บาย
ประมาณค่อน
บังคมพนมรุ้งนาฏการครับ
นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.